ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอเสนอในหัวข้อ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทำให้ถูกวิธี อุทิศบุญให้คนตาย ทำอย่างไรจึงจะได้รับผลบุญ การทำบุญนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และสามารถส่งผลให้เรามีจิตใจที่สงบขึ้น ซึ่งการทำบุญนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การบริจาคสิ่งของ รวมไปถึงการทำบุญให้คนที่เสียชีวิต หรือล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเราเรียกกันว่าการอุทิศบุญ บางคนกลับมีคำถามและข้อสงสัย ว่าการที่เราอุทิศบุญไปให้คนตายนั้น เขาจะได้รับหรือไม่ และทำอย่างไร เขาจึงจะได้รับผลบุญนั้นอย่างเต็มที่ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาไว้ ว่าการอุทิศบุญให้คนตายนั้น การจะได้รับหรือไม่ได้รับส่วนกุศลนี้ ขึ้นอยู่กับท่านนั้น มีโอกาสที่จะได้โมทนาหรือไม่ ถ้ามีโอกาส ท่านก็จะได้รับ แต่ถ้าท่านนั้นไม่มีโอกาสโมทนา ก็จะไม่ได้รับ เปรียบเหมือนว่าเราเอาสิ่งของไปให้ แต่ผู้รับเขาไม่รับ เขาก็จะไม่ได้ของ ถ้าพวกเขาอยู่ในนรก ไฟไหม้ทั้งวัน ถูกสรรพวุธสับฟันทั้งวัน ถ้าเราเอาอาหารไปให้เขากิน เขาก็คงไม่มีโอกาสจะได้อาหารนั้น ว่ากันว่า ปรทัตตูปชีวีเปรต เป็นเปรตระดับที่สิบสอง แบ่งเป็นสองพวก คือพวกที่มีกรรมบางอยู่ข้างหน้า เมื่อเราอุทิศให้ แผ่บุญกระจายไปให้ เขาโมทนาได้ แต่พวกที่มีกรรมหนาอยู่ข้างหลัง เมื่อแผ่บุญไปให้ นี่เขาโมทนาไม่ได้ ถึงแม้จะมีสิทธิ์โมทนาก็ตาม เขาก็ไม่มีโอกาส พวกเปรตนี้มายืนอยู่นานไม่ได้ ส่วนสัมภเวสีก็มีความหิว แต่อยู่นานได้ จึงต้องให้เจาะจงเฉพาะตรงๆลงไป ถ้าไม่ให้ตรงเฉพาะก็รับไม่ได้ เพราะกรรมหนัก ฉะนั้นการอุทิศส่วนกุศล เวลาจะให้ ก็ให้ว่าเป็นภาษาไทย ให้เรารู้เรื่อง และให้สั้นที่สุด การอุทิศส่วนกุศลแก่บุคคลต่างๆ ที่ตายไปแล้ว ถ้านึกได้ก็ให้ออกชื่อเขาไปเลยก็ดี เพราะถ้ากรรมหนาอยู่นิด ถ้าออกชื่อเจาะจง เขาก็จะได้รับเลย ถ้านึกไม่ออกก็ว่ารวมๆไป ด้วยคำว่า ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ซึ่งถ้าขืนไปนั่งไล่ชื่อก็คงเหนื่อย กลัวจะไม่หมด มีอยู่คราวหนึ่งนานมาแล้ว หลวงพ่อไปเทศน์ด้วยกันสามองค์ บังเอิญมีอารมณ์คล้ายคลึงกัน วันนั้นทายกนำอุทิศส่วนกุศล ออกชื่อคนตายกับบรรดาญาติทั้งหลายที่ตายไปแล้ว ปรากฏว่าบรรดาผีทั้งหลาย ก็เข้ามาเป็นหมื่นมาล้อมรอบศาลา คนที่เป็นญาติก็ได้โมทนาแล้ว ผิวพรรณก็ดีขึ้น พวกที่ไม่ใช่ญาติ ก็เดินร้องไห้กลับไป ตอนท้ายมีคนถาม ถึงการอุทิศส่วนกุศล ว่าทำอย่างไร พระองค์หนึ่งท่านก็เลยบอกว่า ญาติโยมที่นำอุทิศส่วนกุศล อย่าให้ใจแคบจนเกินไปนัก จะลืมว่าการทำบุญแต่ละคราว พวกเปรตก็ดี สัมภเวสีก็ดี จะมายืนล้อมรอบคอยโมทนา แต่ถ้าเราให้เจาะจงแก่ญาติ ญาติญาติเราก็จะได้รับ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติก็จะไม่ได้รับ ฉะนั้นควรจะให้ทั้งหมด ทั้งญาติและไม่ใช่ญาติ และตอนที่พระให้พร เจ้าภาพและทุกคนที่บำเพ็ญกุศลแล้ว มีการถวายสังฆทานก็ดี การเจริญพระกรรมฐานก็ดี ควรตั้งจิตอธิษฐานตามความประสงค์ การตั้งจิตอธิษฐาน เรียกว่าอธิษฐานบารมี ถ้าท่านตั้งใจเพื่อพระนิพพาน ก็ต้องอธิษฐานเผื่อไว้ โดยอธิษฐานว่า ขอผลบุญทั้งหมดนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ แต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มี จงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ถ้าเราต้องการอะไร จะไม่รวยมากก็ช่าง เท่านี้ก็พอแล้ว สำหรับทางพุทธธรรมนั้น จะถือว่าการอุทิศบุญ เปรียบดังการจุดเทียน และการให้ความสว่างแก่ผู้อื่น โดยที่มีตัวผู้ทำบุญเป็นแสงไฟ ที่จะส่งต่อไปสู่ผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่จะต้องมีองค์ประกอบ ที่จะทำให้การอุทิศบุญกับผู้ล่วงลับได้ผลดี ต้องเกิดขึ้นจากปัจจัยสี่ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ต้องทำบุญจึงจะอุทิศได้ การที่ท่านจะอุทิศบุญได้นั้น จะต้องมีการทำบุญก่อน และในช่วงของการทำบุญ จะต้องมีการอุทิศกับการกรวดน้ำให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการกรวดน้ำเปียก หรือกรวดน้ำแห้ง จะต้องทำหลังจากการทำบุญแล้วเท่านั้น ท่านจึงจะสามารถส่งต่อบุญที่ทำไป ถ้าไม่ได้ทำบุญใส่บาตรหรือการถวายสังฆทาน อย่างน้อยจะต้องเป็นการรักษาศีลและการนั่งสมาธิ เพื่อสร้างบารมีที่ต้องใช้เวลาพอสมควร จึงจะสามารถอุทิศบุญให้กับญาติหรือคนรู้จัก รวมไปถึงเทพยดาและสัมภเวสีต่างๆได้ ดังนั้น ถ้าท่านไม่ได้ทำบุญใดๆเลย ไม่ได้ปฏิบัติธรรม หรือนั่งสมาธิแต่อย่างใด ครูบาอาจารย์ท่านว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะอุทิศบุญแบบปากเปล่าให้ใครได้ เพราะต่อให้คุณอุทิศไป ก็จะไม่เกิดผลสำเร็จใดๆทั้งสิ้น ประการที่สอง ต้องมีเจตนาดีและเจาะจง การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับจะเกิดผลดีก็ต่อเมื่อ ผู้ทำบุญมีเจตนาในการอุทิศที่ดี และเจาะจงชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้นั้นสามารถรับบุญไปได้ การเอ่ยชื่อจึงเป็นการเรียกให้ผู้รับส่วนบุญมารับส่วนของตัวเองไป ส่วนผู้ทำบุญจะถือว่าเป็นการยกบุญให้ โดยแสดงเจตนารมณ์ที่ดีและชัดเจน เมื่อใดที่ท่านเอ่ยชื่อและนามสกุลของผู้รับ ผู้อื่นก็จะไม่สามารถมารับบุญนี้ได้ ดังนั้น ผู้ที่รับจึงไม่ต้องไปแย่ง หรือถูกคนอื่นแย่ง แต่ที่สำคัญก็คือ ถ้าทำไม่ถูกต้อง บุญทั้งหมดจะตกอยู่ที่ตัวท่านเองคนเดียว แล้วกลายเป็นว่าผู้ล่วงลับจะไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ประการที่สาม ผู้ล่วงลับจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับเท่านั้น อีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดการอุทิศบุญของท่านสำเร็จผลดี ก็คือผู้ล่วงลับจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะรับแล้วเท่านั้น เพราะในทางพุทธ ถือว่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว มักจะกลายเป็นวิญญาณที่จะต้องได้ไปรับโทษ ตามแต่ละบุคคลที่เคยทำมาในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นช่วงของการรับโทษในขุมนรก จะไม่ได้รับบุญใดๆทั้งสิ้น เพราะจะต้องได้รับโทษจนเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน และผลสภาพของการรับโทษทัณฑ์ต่างๆ จนครบถ้วนแล้ว เขาจึงจะสามารถขึ้นมารับบุญที่ญาติทำให้ได้ และเมื่อใดที่กลายมาเป็นโอปปาติกะ ก็จะถือว่าอยู่ในสถานะรับบุญได้ นี่ก็ขอขยายความคำว่าโอปปาติกะนะครับ ซึ่งหมายถึงผู้ที่เกิดผุดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ และโตเต็มตัวในทันใด ตามแต่อดีตกรรม ซึ่งได้แก่ เทวดา พระพรหม สัตว์นรก เปรต อสูร และประการที่สี่ ผู้รับต้องยินยอม นี่คือปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง ที่ถือว่าสำคัญมาก คือเมื่อท่านทำบุญแล้ว พร้อมอุทิศบุญให้ผู้ที่รอรับบุญ จะต้องเกิดการอนุโมทนาจากผู้รับเท่านั้น หรือเรียกง่ายๆ ว่ายินดีรับบุญที่ท่านทำให้ เพราะถ้าผู้ล่วงลับที่ท่านทำบุญให้ เกิดไม่ยินดีที่จะรับ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ ส่วนใหญ่แล้วกรณีนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีเวรกรรมซึ่งกันและกัน หรือที่ถูกเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ถ้ามีเวรกรรมต่อกันแบบมากๆ ถึงขั้นอาฆาต จนทำให้เจ้ากรรมนายเวรไม่สามารถให้อภัยได้ ก็อาจจะไม่ยอมรับบุญที่ผู้นั้นทำ หรืออุทิศมาให้ จึงกลายเป็นดวงจิตที่ไม่เลื่อมใสในบุญที่ส่งไป ทำให้ไม่มีประโยชน์ต่อทั้งผู้ให้และผู้รับ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่น่ากลัวพอสมควร ถ้าท่านเป็นคนทำบุญ ท่านควรฝึกการอุทิศบุญ และการกรวดน้ำตามที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อทำให้บุญที่ท่านทำมา สามารถส่งต่อไปถึงผู้ที่ล่วงลับได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติ คนรู้จัก เพื่อนสนิท เทวดาประจำตัว หรือแม้แต่สัมภเวสีทั่วไป ก็จะได้รับบุญที่ท่านทำให้อย่างแน่นอน และยังเป็นการฝึกทำให้ท่านรู้จักเสียสละแก่ผู้อื่น ถ้าท่านฝึกฝนการอุทิศบุญให้คล่องแคล่วเป็นประจำและต่อเนื่องแล้ว จะทำให้ท่านสามารถส่งบุญต่างๆ ไปสู่ผู้ล่วงลับของท่านได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดประสิทธิภาพ และทำให้ตัวของท่านเองมีความสุข ต่อการได้ทำบุญ ที่ส่งต่อถึงคนที่ท่านรัก หรือผู้ล่วงลับที่ท่านต้องการยกบุญให้อย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ ทำบุญให้ผู้ตายนี้ ท่านแสดงไว้ว่า ยากนักที่ผู้ตายจะได้รับ เหมือนกับงมเข็มอยู่ในก้นบ่อในมหาสมุทร แต่ผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ชอบทำ นับว่าเป็นความดีของผู้นั้นอย่างยิ่ง ท่านเปรียบไว้ สมมติว่าบุญที่ทำลงไปนั้น แบ่งออกเป็นสิบหกส่วน แล้วเอาส่วนที่สิบหกมาแบ่งอีกสิบหกส่วน ผู้ตายก็จะได้รับเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น ฟังดูแล้วก็น่าใจหายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายจึงไม่ควรประมาท ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้ สิ่งใดควรจะทำ บุญที่ดี บารมีที่ทำได้ ก็ให้รีบทำเสีย เพราะว่าหากตายไปแล้ว เขาทำบุญไปให้ ไม่ทราบว่าจะได้รับหรือไม่ ถึงแม้จะได้รับ ก็คงน้อยเหลือเกิน เราจึงควรหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง ด้วยการหมั่นทำความดี รักษาศีล ทาน ภาวนา เพื่อให้มีกินมีใช้ในโลกนี้และโลกหน้า น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำความรู้ดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ